ในขณะที่สภาเขากำลังโหวตเลือกนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างของรอง1
ค่ะ
ครับ
กับรอง2นะฮะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าแต่ประเด็นที่พรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์เป็นคนกลางแบบนี้แน่นอนมันมีหลายคนที่เราต้องไปคุยด้วย
อืม ใช่
อืม
คุณอดิศรเพียงเกษเป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
ค่ะ
เพราะอะไรฮะจำได้ไหมที่เหมือนกับมีข่าวว่าเพื่อไทยยอมยกตำแหน่งให้ก้าวไกลตอนแรกเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
คนที่ไม่ยอมคนแรกคือคนนี้
วันนี้เลย
คนนี้ออกมาซัดเลย
ที่พูดเรื่องอาวุโสอะไรนะใช่ไหม
ถูกออกมาซัดเลยคุณอดิศรเพียงเกษแต่ครั้งนี้อ้าวสุดท้ายตำแหน่งประธานไปอยู่กับพรรคอื่น
ค่ะ
อืม
เป็นคนกลางนะครับคุณอดิศรจะว่ายังไงแกบอกขอบคุณอาจารย์วันนอร์
ครับ อา
อ้าวที่ยอมมาเป็นคนกลางยอมรับตำแหน่งประธานมาหย่าศึกเนี่ยใช้คำนี้เลยนะหย่าศึกระหว่างสองพรรคเนี่ย
ครับ
อาจารย์วันนอร์เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์นี้นะครับเชื่อว่าจะได้รับความไว้วางใจมาก ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับยังไงก็ตามทางคุณอดิศรก็ยืนยันว่าก็ยอมให้พรรคอื่นก้าวไกลเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ตอบว่า อย่าไปถึงขั้นนั้นหมายความว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะเอาอะไรมาการันตีว่าเพื่อไทยจะยอมให้ก้าวไกล
ครับ
คุณอดิศรก็ไม่อยากจะพูดไปถึงขั้นนั้นนะฮะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนุนอยู่100 ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไม่ใช่แค่100%เท่านั้นเพราะเหมือนกับเป็นข้อตกลงกันไปแล้ว
อา
ค่ะ
แต่ปัญหาที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมครับ ก็คือคุณสุทินคลังแสงแกออกมาสะท้อนแบบนี้แกเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะแต่เมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องของเงื่อนไข4ข้อนี้หน่อยที่เมื่อวานเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาแถลงร่วมกันมีกราฟิกไหมฮะถ้ามีกราฟิกเอาขึ้นมาดูว่า4ข้อที่ ตกลงกันเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์แล้วเนี่ย จะต้องดำเนินการอย่างไรสำหรับท่าทีของ8พรรคร่วม
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเดินหน้ากฎหมายนิรโทษกรรมเขาเรียกคนที่อยู่คดีการเมือง
ค่ะ
นะครับรวมถึงเรื่องของการปฏิรูปกองทัพคุณสุทินคลังแสงบอก ในคำแถลงที่เมื่อวานนี้ออกมาเนี่ยนะครับ เหมือนกับมีการสอดแทรกเรื่องของนิรโทษกรรมเรื่องปรับโครงสร้างกองทัพ
ครับ
คุณสุทินบอกเลยผมไม่ได้ดูนะ
อืม
ไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับแต่เรื่องนิรโทษกรรมพรรคเพื่อไทยเคยเสนอความเห็นไปแล้วว่าไม่เอา
ค่ะ
ไม่ประสงค์นะครับมันจะเป็นปัญหากับข้อตกลงใหม่อะไรหรือไม่ คุณสุทินบอกมันอาจจะไม่เป็นปัญหาอะไรมากหรอกมันก็คุยกันได้ตามสถานการณ์แต่มันยังไม่จบแค่แถลงการ4ข้อ
ค่ะ
ต้องเอาไปคุยกันต่อเล็กน้อย
อืม
แต่เรื่องนี้หมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกมาชี้แจงรายละเอียดไม่รู้ว่าอยู่ในพรรคนี้อ่านรายกลุ่มหรือเปล่า
ครับ
เออ
ดูเหมื
เหมือนไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มใช่ไหม
อนบางคนเขาก็ไม่รู้
ครับ
บางคนเขาก็รู้แบบนี้
เออ
คุณหมอชลน่านบอกจริงๆแล้วกรณีข้อตกลงกับก้าวไกลเนี่ยถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ค่ะ
ที่ทำได้ณขณะนี้นะครับ
อืม
โดยคุยกันด้วยเหตุและผลและทุกคนมองไปภาพใหญ่ก็คือการจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยจึงกลายเป็นข้อสรุปที่ยอมรับ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามเอาแต่มีคนเขาคลางแคลงใจกับไอ้เรื่องเนี่ย4ข้อหน้าจอคุณผู้ชมเนี่ย
อา
นะฮะว่าบางทีมัน เหมือนกับไม่ได้รับรู้กันอะ
ครับ
นิรโทษกรรมด้วยปฏิรูปกองทัพอะไรด้วยแบบนี้ คือนักข่าวก็เลยถามคุณหมอชลน่านหลายเรื่องทั้งเรื่องนี้เรื่อง MOU ว่าจะหนุนคุณพิธาเป็นนายกเนี่ยนะครับว่าจะหนุนสุดความสามารถ สุดความสามารถนี่มันแค่ไหน
อืม
คุณหมอชลน่านบอกก็ช่วยกันตามกลไกของรัฐสภาอาจจะโหวตครั้งเดียวได้นายกเลยก็เป็นไปได้แกยังมองโลกสวยอยู่นะ
ครับ
ส่วนเรื่องข้อตกลงระหว่างสองพรรคเมื่อวานนี้นะครับคุณหมอชลน่านก็บอกว่าผูกพันแค่2พรรค
อืม
อ๋อ
ไม่ได้ไปรวมกับอีก6พรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
และเรื่องนี้ยืนกรานเลยไม่เกี่ยวกับมาตรา 112
ค่ะ
อืม
นิรโทษกรรมก็คือคนที่โดนเขาเรียกคดีการเมือง
ครับ
โดยไม่ชอบธรรม
เออ
มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปฟังเสียงหมอชลน่านครับ
เรามี4ข้อ ข้อเกี่ยวกับผลักดันเรื่องกฎหมายอยู่ที่ข้อที่4นะครับอยู่ที่ข้อที่4ไม่เกี่ยวกับ112ครับอันนี้พูดกันชัดเราให้ความระมัดระวังมากครับเราก็เน้นถามเรื่องนิยามมากการแสดงออกทางการเมืองเนี่ย มันมีข้อจำกัดเฉพาะนะไม่รวมถึงประเด็นที่เคยเป็นประเด็นมาก่อนแล้วก็เรื่องการดำเนินการเนี่ยอาศัยกลไกของสภามีคณะทำงานมีอะไรไปศึกษาให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับที่จะนำเสนอในรายละเอียดเป็น
มาดูฝั่งคุณพิธาบ้างไหมฮะ
นะ
ค่ะ
ครับผม
ครับว่า8 พรรค
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หลังๆก็ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์สื่อเท่าไหร่
ประเด็นเหล่านี้
นะฮะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ก่อนจะแถลงก็ ไม่เจอหน้าเลยนะ
เออ
ครับ
ไม่ยอมคุยไม่ยอมอะไรเลยมาแถลงช่วงค่ำคืนกับหมอชลน่านก็ชัดเจนนะครับว่าหนุนอาจารย์วันนอร์คุณพิธาอธิบายเหตุผลเพิ่มเติมนะฮะอันนี้เป็นการรักษามิตรภาพและเอกภาพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าก็คือแน่นอนคือการทำรัฐบาล
ค่ะ อืม
อืม
การเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยคุณพิธาสะท้อนออกมาแล้วเหมือนกับจะส่งสัญญาณไปยังสวหรือเปล่า
อืม
บอกดูดีๆนะ นี่คือการยอมถอยได้รุกได้ถอยเป็น
อืม ค่ะ
หมายความว่าภาวะความเป็นผู้นำแบบนี้เนี่ย
ครับ
ไม่รู้ส่งสัญญาณให้สวยอมถอยเพื่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
เออเหมือนบอกว่าผมก็ยอมพรรคก็เองก็ยอมถอยแล้วนะสวว่ายังไงเออ
ไปฟังดูครับ
ส่งสัญญาณว่าการเป็นภาวะผู้นำที่ดี ลุกได้ถอยเป็น นะครับแล้วก็รู้ว่าหลักการในการนำเสนอการที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งต้องเสนอประธานสภาแต่ในขณะเดียวกันการรักษาเอกภาพเพื่อที่จะได้เป้าหมายที่ใหญ่กว่าก็เป็นสิ่งสำคัญก็แสดงให้เห็นว่า ผู้นำคนนี้ก็เข้าใจว่าเมื่อเวลาลุกก็ต้องลุกให้สุดเมื่อเวลาที่ถอยถ้าไม่เสียหลักการเราก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการที่จะเห็นความก้าวหน้าของสภาแล้วก็เอาเจตจำนงของประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ยก็น่าจะแสดงส่งสัญญาณบางอย่างไปให้วุฒิสภา
นี่แหละฮะชัดเจน
ค่ะ
ส่งสัญญาณบางอย่างทั้งที่พรรคอันดับหนึ่งควรจะได้
อืม อืม
อืม
ผมยอมถอยนะฮะ
ค่ะ
นี่เพื่อเอกภาพในการทำงานของทางการเมืองนะครับส่วนเรื่องของมาตรา
ใช่
112 ที่เป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ
วันนี้คุณพิธาก็ยังยืนยันนะถึงแม้ว่าสวเนี่ยติดเงื่อนไขนี้เยอะ
ค่ะ
ไอ้ที่จะไม่โหวตให้คุณพิธาเนี่ย บอกยังยืนยันว่าจะยื่นเข้าสภาแน่นอน
โอ้
นะฮะแต่เขาก็พูดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ฮะ
ค่ะ
เออ
ว่ามันเป็นเรื่องของสภาไงเอาไม่เอาก็ว่ากัน
ครับ แต่ว่าคุณหมอชลน่านเองก็พูดบอกว่าเรื่องของมาตรา 112 เนี่ยจริงๆมันเป็นเพียงแค่หลักการมันเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์อันนี้
ถูกต้อง
คุณพิธาว่ายังไง
แต่หาเสียงมาเยอะแล้ว
ค่ะ
คงเดินหน้ากันแบบนี้แต่สุดท้ายที่มีเสียงเรียกร้องว่าเอ้ยทำไมไม่ยอมถอยเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ
เพื่อจะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ดูเหมือนว่าทางพรรคก้าวไกลก็ยืนยันยืนกรานชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะผ่านด่านประธานสภาไปแล้ว
ค่ะ อ่า
ด่านนายกเนี่ยละหนัก
ใช่
เดี๋ยวรอติดตามนะฮะ
ค่ะก็แน่นอนว่าบรรยากาศทุกอย่างเดี๋ยวเราคงจะได้ติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราถ้ามีอะไรความคืบหน้านะคะแต่ว่าล่าสุดเห็นบอกมีความเคลื่อนไหวที่ด้านหน้ารัฐสภาเหมือนกันเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นมีการออกคำสั่งประกาศแล้วว่าห้ามชุมนุมเหมือนดักคอเลยนะ
ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแต่ทีนี้ดิฉันก่อนที่จะไปดูบรรยากาศตอนนั้นนะคะเดี๋ยวภาพพร้อมนิดนึงคุณผู้ชมมาขอดูเก็บตกบรรยากาศรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้หน่อยโอ้โหบรรดาสสหน้าเก่าหน้าใหม่ตื่นเต้นดีใจอัพรูปกันรัวๆเลยค่ะพี่โจคุณผู้ชมแล้วก็พี่ต้นกล้า
ครับ
ครับ
นี่หนึ่งในนั้นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่ได้เข้าสภาในรอบ 19 ปีโพสต์รัวๆเลยค่ะภาพแต่งชุดขาวแบบเต็มยศเนี่ยนะคะร่วมกับสส5คนของพรรคแคปชั่นบอกว่าดิฉันพร้อมสสพรรคไทยสร้างไทยพร้อมเข้าร่วมรัฐพิธีพูดง่ายๆคือโพสต์รัวๆเลย
มีเมื่อวานนะ
เมื่อวานค่ะพอได้เข้าห้องประชุมสุริยันน่ะแน่ๆนี่โพสต์อีกเข้าปุ๊บโพสต์ปั๊บเลยบอกกราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยค่ะ
ตื่นเต้น
ประหนึ่งเหมือนกำลังเห่อนะเห่อกับบรรยากาศหรือเปล่ายังไม่
หายไปนานนะ
หายไปนานค่ะยังไม่พอโพสต์ภาพเซลฟี่กับคุณพิธาด้วยหัวหน้าพรรคก้าวไกลนี่ก็ยังให้เห็นนะคะว่ายัง ร่วมงานกันอยู่ยังดีกันอยู่แล้วก็มีการพูดถึงคุณพิธาพอพูดถึงคุณพิธาคุณผู้ชมรู้ไหมเมื่อวานนี้ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรอย่างพี่โจบอกมาให้สัมภาษณ์ตอนเย็นทีเดียวถูกไหมคะ
ครับ
ครับ
สงสัยคงไม่มีเวลาอัพรูปนะเราก็เลยเห็นรูปคุณพิธา ผ่านทางหน้าสื่อหน้าโพสต์ต่างๆของสสท่านอื่นๆนะคะแต่ทีนี้มีคนตาดีไปเห็นภาพหมู่ของสสพรรคก้าวไกลคุณผู้ชม
โอ
ที่บริเวณโถงรัฐพิธีชั้น
้
11 เมื่อวานนี้มีคนตาดีเห็นนี่ภาพหมู่
ครับ
ทุกคนก็ทำท่า mini heart ทำอะไรแต่มีมือดีคุณผู้ชมเห็นมีอยู่คนหนึ่ง
ฮะ
ชู3นิ้ว
อ๋อนั่นไงเห็นไหม อยู่กลางๆด้านขวานิดนึง
นั่น
ลงแล้ว
ปรากฏว่าถามว่าคือใครนี่คือคุณรอมฎอนปันจอสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 20 ของพรรคค่ะจนถูกชาวเน็ตตาดีบางคนมองก็ไม่ได้คิดอะไรแต่บางคนที่คิดอะไรก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้ถูกกาลเทศะหรือไม่อย่างไร
คือ บางคนเขาวิจารณ์ว่ามันไม่ผิดหรอก
อืม
ที่จะแสดงจุดยืนหรืออะไรแบบนี้
ค่ะ
ครับ
แต่เรื่องกาลเทศะ
กาลเทศะ
ถูกต้องเพราะนี่คือที่อาคารรัฐสภา
อืม
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้คุณเจดีพูดถึงหน้าสภานิดนึง
ใช
ฮะ
เดี๋ยวผม่พาไปดูคือวันนี้ไม่ได้มีม็อบอะไรต่อต้านอะไรหรอกฮะ
ค่ะ
เพราะตอนแรกเขาก็เตรียมกำลังเอาไว้แหละเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากัน
อ่าเผื่อไว้
ใช่ไหมแต่สุดท้ายมันก็จบลงสวยงาม
ครับ
ค่ะ
สวยงามณขณะนี้นะ
เป็นยังไง
<laughs> มีคนมาแต่มาให้กำลังใจ
ครับ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่เขาเลยก็ต้องออกไปเคลียร์หน่อยโดยเฉพาะบริเวณฝั่งหน้าประตูทางเข้าเนี่ยนะครับมารวมตัวชูป้ายให้กำลังใจพรรคก้าวไกลแล้วก็ติดตามผลโหวตนี่นะฮะตำรวจเขาก็เลยเข้าไปเจรจาบอกย้ายจุดได้ไหม
ค่ะ อ๋อ
นะฮะให้ไปอีกจุดหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นเตรียมเอาไว้นะครับก็มีจริงๆก็มีการเตรียมความพร้อมอยู่แหละถึงแม้จะไม่มีเหตุการณ์เป็นตำรวจชุดควบคุมฝูงชน1ชุดมายืนประจำจุดทางด้านหน้าอาคารรัฐสภานะครับซึ่ง หลังจากนั้นก็มีการไปพูดคุยกับรองผู้ว่าการตำรวจนครบาล4นะฮะว่ามีการเตรียมกำลังเนี่ยไว้8กองร้อย ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้าไปควบคุมดูแลแต่โดยภาพรวมทุกอย่างก็ลงตัวได้ด้วยดีณขณะนี้นะครับ
ครับ อืม
ค่ะก็ถือว่าทุกอย่างสถานการณ์ยังสงบทางด้านนอกและก็ด้านใน
ด้านใน
อืม
ณวันนี้
ณตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรเราจะตามแล้วก็รายงานกันเป็นระยะระยะนะคะ
<laughs> ครับ
ครับอ่ะ